พี่น้องขอตัวบ้าไงพี่น้อง
มีขี่ ปลาขอยังมาตายมันรุดมือ มีขี่เออมีไข่มานำ
โดยทักทายสบายดีผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนสมองสบอดนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพบกับซ่องสาวแพงพี่น้องมาพบมาพบกับซ่องสาวแพงมื้อนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงนะพี่น้องเนาะกำลังสิมืดพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ก็ก็บ่เอาปานใดนะพี่น้องก็มีลมลมพัดมาพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องหัดเข้าไปในแถวในเมืองนี่ก็จะฮ้อนนะพี่น้องเมื่อกี้สาวแพงขี่รถไปตลาดพี่น้องไปตลาดก็พอดีอายอายหนทางนะฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยอ่ะเพิ่นว่าอิหยังก็อันธรรมชาติเอาคืนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยสี่สิบห้าองศาว่ะจักมื้อใดสี่สิบห้าองศาพี่น้องเนาะโอ้ยต้นแต่เด็กน้อยกับผู้เฒ่านะพี่น้องอยู่ในแบบอากาศพี่น้องพี่น้องที่ต้นเด็กน้อยพี่น้องเป็นพดเป็นผื่นนะพี่น้องเนาะอ่ะก็รักษาสุขภาพพี่น้องฮ้อนกับบ่ดีละฮ้อนหลายกับบ่ดีหนาวหลายกับบ่ดีพี่น้องอันนี้ก็เสียสุขภาพพี่น้องสะแพงไปตลาดกินนี่ฮ้อนฮ้อนขี่รถนะพี่น้องไอ้ลมพัดก็ยังว่าอายฮ้อนนี่พัดพัดแขนพัดขานี่ก็อายฮ้อนทนๆนะพี่น้องเนาะอ๋อมันเพิ่นก็ออกมาสูดอากาศเนาะพี่น้องเนาะอันทาแรปเตอร์เพิ่นออกมาสูดอากาศเนาะเพราะว่ามื้อนี้สองแม่ลูกเพิ่นก็ได้อยู่สองคนนะพี่น้องเนาะพอเพิ่นก็ขึ้นไปเหนือพี่น้องก็จะขึ้นไปจากมือขึ้นไปเก็บงานนะพี่น้องจะขึ้นไปจากมือเพิ่นให้คำตอบบ่ได้นะพี่น้องเนาะฮะสองแม่ลูกก็อยู่สองคนจะเพิ่นสิไห้จะเพิ่นสิฮ้องกลางคืนก็กลางคืนเพิ่นก็ไห้แอ้จะกินนมมาในพี่น้องแต่ว่าตอนเช้าก็เปลี่ยนกันนะพี่น้องกลางคืนเลยสาวแพงเป็นคนนั่นเวลาเพิ่นแอ้แล้วเอานมเข้าปากนี่พี่น้องเบิ่งส่องเบิ่งซันซียันแพ้พวกหน้าพี่น้องแต่ถ้าตอนเช้าแล้วก็บ่ยามเพิ่นก็จะมาอุ้มนี่พี่น้องมันตื่นเช้าแล้วเพิ่นก็อยากเลาะพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเพิ่นอยากเลาะนั่นเลาะนี่แล้วก็ก็มาอุ้มพาไปเลาะบางเทื่อก็อุ้มเอานมให้พี่น้องบ่ยามจะเบิ่งตอนเช้าสาวแพงจะเบิ่งตอนคืนเปลี่ยนกันนะพี่น้องเพิ่นก็คนหนึ่งอยากนอนตอนคืนคนหนึ่งก็อยากแต่มานอนตอนเช้านะพี่น้องอ่ะอ่ามื้อนี้สาวแพงก็สิมาเฮ็ดแกงปลานะพี่น้องไปตลาดเมื่อกี้นี่ก็ได้ปลาข่อพี่น้องไอ้ตัวบักใหญ่ปลาข่อพี่น้องตัวบักใหญ่แล้วก็สิมาแกงสู่เฒ่าพ่อเพิ่นกินนะพี่น้องเนาะเพิ่นอยากกินแกงปลาเพิ่นว่าก็อากาศร้อนนั่นแหละเพิ่นให้อยากสดร้อนๆพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆเพิ่นเฮ็ดเวียกเกือบเบิดมื้อนะพ่อสาวแพงก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาพี่น้องเอ้ยคือว่าตื่นเช้ามานี่ตะเวนตะเวนขึ้นพ้นจากท้องฟ้านี่ก็ถือว่าแยกย้ายกันไปเฮ็ดเวียกพ่อสาวแพงก็ไปทางหนึ่งแม่สาวแพงก็ไปทางหนึ่งพ่อสาวแพงก็ไปส่งน้ำนะพี่น้องอากาศร้อนไปส่งน้ำดีดีพุประมาณนั้นหนึ่งทุ่มสองทุ่มพุ่นแหละเพิ่นจึงได้มาพี่น้องเอ้ยแม่สาวแพงก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่โรงงานน้ำนะพี่น้องเป็นกรรมกรเฮาก็แบ่งแบ่งปันกันไปนะพี่น้องต่างคนก็ต่างไปหาเงินพี่น้องค่ำแบบนี้จะมาเจอหน้ากันกินข้าวนำกันนะพี่น้องอะทางน้องแรปเตอร์เพิ่นกลางโอ้ กล้วยอูนะไม่ถามว่าไปเบิ่งเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นกล้วยอูก็ไม่ถามพี่น้องเฮ็ดได้ไดหายบ่พี่น้องเอ้ยสงสัยเพิ่นหมักแบบนี้นะพี่น้องเนาะหมักอากาศแบบนี้อยู่ห้องแอร์อะไรก็บ่ดีเด็กน้อยพี่น้องญาติเป็นปอดกึกกะกะลูกสะแพงก็กึกกึกกะกะอยู่หันใจพี่น้องเอ้ยญาติแต่ขี้มูกตันดังเพิ่นก็เฮ็ดได้ได้ซะมันฮ้อนพี่น้องเขาบอกว่าห้องแอร์นี่ก็ เต็มเลยและพดในใจจะสิขาดดำเลยเนี่ยฮะเฮาให้อยู่ได้ผู้ใหญ่นะคือสะแพงนี่ก็ อยู่ได้นะพี่น้องเพราะว่าสะแพงหมักนุ่งเสื้อแขนยาวแล้วอกผิวพี่น้องก็ไปว่ามันแห่มานะพี่น้องเอ้ยคำบ่ใส่อะไปเบิ่งน้องแล้วเตงกับเจ้าหน่อยก็เสร็จกินเมาแต่ว่าเอาหลายกะบ่ได้กินละข้าวมื้อนี้ <laughs> แลบเตยนายใหญ่เอ้ย
อืม
สบายดีนางแลบเตยหมักบ่ลูก
สบายดี
ลูกหมักบ่ลูกอืมผู้
สบายดี
ผู้คอแข็งกระเดวอยู่พี่น้อง
สบายดี
กองสะแพงก็อยากมืดนิดนึงนะเปิดแฟลชให้เพิ่นก่อนเหลื่อมตาไปจัก
สบายดี
<laughs> โอ้ยตาตาอันไปปอบเนี่ยอาวะ
สบายดี
เอาบ่เปิดเอาแฟลชนะ สบายดีลูกเอ้ย
สบายดี
คิดทอดพะยาวแล้วไปดามือเนาะโอ้ย
อืม
สิเป็นหมูแล้วพี่น้องเอ้ยฮะกะเดือนปลายพี่น้อง
พอยาวไปใส่
พะยาวไปเซโปนนะลูกเนาะ
อืม
พะยาวไปหาเงินซื้อนมเนาะ
อืม
กับแผ่นเพิดหาหมักบ่ลูกหมักบ่
เออ
หมักบ่ลูก
มักนั่ง
อืมหมักหนังหมักกล้วยนะเพียงเนาะ
อืม อ่ะเก็บเก็บ
หาว่าหมักแล้วก็ให้รถย่องบ่ได้ได้เลยเท้านี่ย่องบ่ได้ขึ้นแต่แท้เลย ลูกเนาะอาเบงอาเบงเบงเบง
อ่า จื่อเสียงใหม่อ่ะ อืมอืม
จะจื้อแล้วลูกเอ้ย อาบน้ำเลยมั้งเนาะอาบน้ำแล้วก็มีแห้งแล้วลูกเนาะมาสูดอากาศ
อืมมีแต่อยากให้ มีแต่อยากให้
เมื่อยได้จากนี้ครับเปลี่ยนนิสัยไปตลอดเลยอยากหายหายแล้วก็บิดบิสละแงงบิสละแงงแล้วก็
อันนั้น เออแพงแพงแพง
ยันยันอยู่วู้
แพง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 
อีเมใส่เป็นเพิดเนาะจะใส่บนเห็นแล้วมันหัวเลยค่ะ
บ่
อืมซึมเลย
เออ
อยากนอนแล้วนี่อยากนอนแล้วอยากนอนแล้วนี่ หายเด้ออ่ะไปเห็ดกินก่อนพี่น้องเลย โอ้บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ เย็นซำนี่แล้วพี่น้องเอ้ยกันเข้าไปในเมืองเนี่ยก็เอ้าเนาะพี่น้องเนาะ
ยับพัดลมให้แม่เนี่ยไกลโพด
อืมๆ หานี่กระเป๋าไปลมมากินไหมแม่น้ำนี่
ไกลโพด เออยับมา แม่บ่ถึงยับมาแม่บ่ถึง
อ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ นอนเบิ่งแม่เฮ็ดกินนะลูกนะ
นอนเบิ่งแม่บ่ ว่าสิบ่เห็นแล้วได้ปลาเนี่ยบ่อยากบายมันข้าวนี่เดี๋ยวได้ซะ แม่ก็บ่อยากบายอีกค่ะ
พออยากก็เฮ็ดกิน เอ๊ะเอ๊ะ
เพลงก็มา อ่ะพอพี่น้องเขาก็สิได้ แกงปลาแล้วพี่น้องพอดีเอาน้ำกาพดพอดีพี่น้องน้ำกระเดือบดีเนาะเขาก็จะใส่หัวสิงไคลงไปพี่น้อง อืม เพลงกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยลำบากสะเพลงกะ อ่ะ เพลงก็มีแต่เพลงติดลิขสิทธิ์ทั้งนั้น อ่ะอดเอาพี่น้อง เห็นได้สนองอาหารอาหารมันตั้งอยู่ตัวหนาพี่น้องเนาะ ไปเกี่ยวมา อ่ะ เขามาเป็นใส่น้ำมันเนาะ นี่เป็นกระสิบกระแทกแล้วกระแทง เองนะ
ไอ้ ก็จะแลกคนข่าวได้ เทียบให้ของกระหมอก เปิดเลย เด็กใส่น้อย เออจะประแดกนั่นแหละ
เดี๋ยวอีกน้อยหนึ่ง อันนี้เนี่ย
ใส่น้อยหนึ่ง
เพราะมันมีกลิ่น ใส่เหนือฟ้าเนาะมันผดแห้งกับบนเลือดใส่เลย
ซีมแต่ก่อนเล่นปานลงแล้ว
น่าจะขาดไปหน่อย
ถามเขาลงบ่
โลกครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งครึ่งหน่วย
ร้อยหนึ่งเหรอ
เออลงมาหนึ่ง หน่วยหนึ่งมันพอบ่หรือบ่
ฮะ
หน่วยหนึ่งมันพอบ่หรือบ่
เอาใส่ช่องหน่อยป่ะคะ
เอามาลูกมา เออแพงแพงแพงอ่าแพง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  โอ้แพงแพงแพง แพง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 
ขาดจะขาแห้ง
เออแห้งก็ได้ขับขับ ขับตัว โลกเอาไว้ คืนนี้แหละนอนไหน
ฮะ
คืนนี้แหละนอน
ใส่นอนฮะ
กุ้งของแม่เมา
มานอนบ่
โอ้
ไปจู่ เขาว่าแม่เครื่องหนึ่งไปจู่
นี่มันไปดูเออพอแล้วสอง ทำมาแล้วเอาเลย
เป็นไง
เขาเขาภาษีเขา
เออตัวนี้เขาแล้วเดี๋ยวจะ
เออเองเอา
ตีนะพี่น้องเนาะเป็นอาชีพเขาพี่น้องเพราะว่า หัน
นั่นลูก นั่นละ
เพื่อจะเพลงกับไก่หั่นอาหารนะพี่น้อง หั่น
เอ้
หั่นกินดื่มนะพี่น้องอ๋อ ยิงแบ่พี่น้องก็ต้องมีเพลง จังหวะสิติดลิขสิทธิ์ไปจักยำแล้วลง นี่นะ
เอ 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 เอ
บ่นอนบ่แม่
เอ๊ะ
คิดฮอดพ่อยาวบ่จักค่ะ
บ่ บ่นอน
โอ้แต่ละมือพ่อมันมากอมได้
บ่นอน แน่ใดก็บ่นอน
แต่ละมือพ่อมันมากอมได้
นะเอ เอ
คืนกับพ่อมันกอม
เอ เอ อืมว้าย แม่เพชรเอ้ยมาไว้แน่ มาเอาลูกเจ้าแน่แม่เพชร แม่เพชรเอ้ย มาไว้แน่ มาเอาลูกชายฉันมาไว้ มาไว้แม่เพชรเอ้ย ต้องห้องยัง มันจะเย็นนะ มันต้องห้องยังมันจะเย็น
ปลาขอพี่น้องขอตัวบ้านไงพี่น้อง
นะลูก มีขี้
ไป
โอ้ย
มาขอยังก็ตายมันรุดมือ มีขี้เออมีไข่มานำ มีไข่ปลาขอนำ ไข่ปลาไก่
อร่อยจังเลย
เฮ็ดกินไปนำเต้นไปนำพี่น้องเพลงม่วน
เก็บกันเลยค่ะโอ้
อืมๆอ้าวบ่ได้ซีมจะได้ไหมเอ้ย
ฮะ
เฮาบ่ได้ซีมซ้ำ
ยาแล้ว
เฮ็ดกินไปนำเต้นไปนำพี่น้อง เพลงนะพี่น้องมันม่วนกระดอเพลงกะ เขาบวชได้สมัยเอ้ย
ซอย
เราบ่เราเบิดบ่
ซอยแล้วลงพวกไปอีตู่
เอาเบิดบ่
เบิดแล้ว
เราเดี๋ยวเรายาวๆไปใส่ข้างนอก
ยาวสับโขกน้อยหนึ่งก็ได้ ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนบ่ อยู่แต่ในแอร์หลายบ่ได้ ออกมาหาอากาศสด
แม่นได้หุงข้าวเจ้าเด้สุกเลย โอ้ยตาย เด็ดไปนะ
มาหน่อย
ลอยข้างมา
ต้องปูยังมันฮ้อน อันนี้มันเข่ามันเย็นนี่เข่าน้ำอันนี้เนาะลูกเนาะ
อืม
มัน ตันฮ้อนวูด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  วูดวูดวูด
สิเอาหมกเผ็ด แหนใส่นี่ใส่ตู้เย็นไว้มันจะหมด
มันเน่าอ่ะ
บ่เน่าค่ะ
ใครว่า
เบิ่งแม่นะ แกงยูทูบเออลองเบิ่งมันสิแม่นบ่ ซื้อมาบ่ได้ก็เน่าซื้อมาบ่ได้ก็เน่าเผ็ดซื้อบ่อยากซื้อหลายเขาอยากขายสิบพันบ่เขาอยากได้ห้าพัน ฮะ ตาก
เขามันยังเดียวนะ คือเพชรนะคะเอา ลงละสิบพัน กับกินเป็นเดือน
นั่นแหละเขาจะแบบว่านั่น
เพชรหาวก็ปิดขวัญแล้ว
เอาตู้เย็นบ่
เพชรดิบแล้วก็ตู้เย็นเพชรหาวแล้วก็เอา
น้ำเผ็ดแดงอันนี้ก็ยังเน่าถิ่มนะ ต้องเผ็ดไปลองมือสอง
เตรียมใหญ่และแอแออาอา
อ่าพี่น้องแกงปลาไปแซ่บๆบ่พี่น้อง
ที่มันจะแค่ แล้วถามกับพึ่งบ่แพ้
โอ้ขนาดเดือนเดือนยังครึ่งแพ้แล้วเขายังสี่สองสามเดือนตายแล้ว ยังสิให้เอาอยู่
โอ้ย ไว้
อืม
ไว้เลยจ้ะ
ชิมมาไหม ชิมป่ะ เบิ่งขึ้นแล้วบ่ เอ้ยขึ้นนอนเลยพี่น้อง
มันชีไปเปื่อยนะ
เอ้ยบ๊ายบาย อยากนอนเลย อุ้มขึ้นอุ้มลงไปเถากะ หนาบักใหญ่นะพี่น้อง อ่ะจะเป็นกันยังบ่แล้วสิพี่น้อง ยังแกงปลาเนาะ พวกพวกพวกยังเนาะ เลปเตอร์ก็ขึ้นไปนอนเลยพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนอย่างเงี้ยนะ อืม มีไข่หมดแดงนะแซ่บ อืมพี่น้อง เสร็จแล้วเนาะ เปิดผักแล้ว ใส่ผักบัวผักตูลงไปพี่น้อง ตักเลยป่ะปะ
ที่ ในตั้งเงินมาไปเนี่ย ที่ไปกินแล้วมันคำเลยนะ
บ่กินเราบ่กินปลา
ไป
ปกติเราบ่กินปลา
อืม
ค่ำแล้วก็บ่กิน
ความน้ำแม่มันสั่นกับเวลาโอ้ ทำแบบแม่
ตอนปลาพี่น้อง
ความเดียวเขาเยอะเขาเยอะเขา เขา
มีไข่มันน้ำมัน ไข่มันเน้นเลย แม่เอาบ่วงลงมาเลยแม่จองตักข้าวแม่ เพลงนี้จะบอสติดไปจังพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินข้าวแห้งแต่เช้า
ฮะ
กินข้าวแห้งแต่เช้าโพ้นกู
เจ้าฮะ
โอ้ยบอกบำรุงจะบำรุงใส่
เออเขาแข่งว่านเลยว่ะ
โอ้ย กินทุเรียน สองใน อันนี้กินเลงกินน้ำกินชิโร่ชิโร่แม่นบริทงจ้ะ
เออจะซื้อกิโลมาบ่
เออชิโร่เลย ชิโร่กับที่ทราบ
เออสามพันหมดแล้ว
แซ่บเยอะของเราหอม
แบ่งบ่ไปกินมื้ออื่นนะแบ่ง
เล่นนี่สองตอน
เออ
เอาบ่ เจ้าก็ปลาปลาคนละตอน หรือว่าแบ่งอีกบ่เอาอีกบ่
บ่พอละ น้ำยัง
เป็นไงโอ้
น้ำยังไง
น้ำน้ำล้างธรรมดา ปะ เพชรหูกินกินปลาอยู่เลยเพิ่น
กินเลยนะ
เอ้ยกูลืมแผ่นเลย เงินมีบ่ผักหวาน
ฮะ
ผักหวาน
เขาก็ว่าอยู่จะบ่เอาแกหาเขายังบ่ได้บ่เขาบ่ได้รอบบ่ผักหวานค่ะ เขาก็ว่าอยู่คือบ่ใส่ผักหวาน อะไรบ่ปะ
อืม
พอบ่
นี่ อ๋อ อ๋อ
น้ำในนี่ก็ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนอากาศมันฮ้อน
ฮ้อนโอ้ยอาบไปซะ น้ำต้มตาย
นะ
บักคำเห็นว่ามึงเห็นอัน มึงก้อยน้ำฮ้อน
เอาก้อยน้ำมันบ่
ธรรมดามันอาบเลยก้อยน้ำฮ้อน
มันฮ้อนแพงโอ้ย
อ้าวเจ้าให้เอาก้อยเขาก็ก้อยแล้วเนาะ
มันฮ้อนเลย
ฮ้อนได้พี่น้อง
เออ
โอ
เอาแม่พ้อบ่
คุณด่าเพลง
เอา
พอบ่แม่
เอาเลย
หลายเด้อ
เด้นี่
เออพอละ มันยังหักคือแดง
เอามันพืชมันเด้
มึงบ่กินบ่
กิน น้อง กินกับต้มแซ่บ เออเลิกมา
ไปเจอไปเบิ่งลาวมงไข่มงกุฎบ่
อยู่แกของบักนั้น ฮะ
อ่ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง
เออ
มามา มากำลังแกงปลาห้ากะแล้วพี่น้องเนาะนี่ แกงปลาพี่น้อง
แกงปลาขอ ไงเนาะมาเด้อ
อืม
กินข้าวยำแรงพี่น้องกินอยู่ตู้เย็นๆนะพี่น้องเนาะ มาเบิดสุขุสุคนพี่น้อง รับเตอร์ก็นอนแล้วบ่รับเตอร์
กินแต่น้ำมืดมือเลยกินข้าวคาบเดียว
มาเด้อเด้
มา
ใส่บ่
เอาลงใส่ให้แซ่บ
เอาใส่ได้ไหม
ว่าสิกินกับ
เออ มามาพี่น้องกินข้าว หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพี่น้อง อืม น้องแรปเตอร์ก็นอนแล้วพี่น้อง พอยาวเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็ฮู้เด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เป็นคนฮู้พี่น้องนอนแต่เว็นได้ ปกติพอยาวอยู่พอยาวก็สิเป็นคนกล่อมเนาะ หลับง่ายเลยพี่น้องมื้อนี้นะใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เสียงเพลงก็ อยู่ภาคทางเพิ่นหักดังดังพี่น้องเขาปิ่นตู้อ่ะพี่น้องเนาะ หากน้องแรปเตอร์มันก็รับง่ายเลยพี่น้องเอ้ยเสียงตู้แบบนี้คุมื้อคุมื้อ ก็บ่เพิ่งย่องเนาะพี่น้องเนาะมือเพิ่นสอก็สออีหลีพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้รับง่ายง่ายเพิ่นเป็นคนฮู้เนาะพี่น้องเนาะพอยาวบ่อยู่ก็เป็นคนฮู้คนฮู้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่ได้ให้บ่ได้งอแงเลยบ่ได้บ่ได้กล่อมยากอีก แม่เฒ่าก็กินข้าวอยู่ลุ่มเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นนอนเย็นอยู่ลุ่มพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย นอนอยู่ตู้บนเพิ่นกินข้าวหั้นนะพี่น้องเนาะเย็นเย็นอยู่แล้วก็ เข้ามาห้องเพิ่นฮ้อนอบอ้าวพี่น้องมันก็เลยไปนอนอยู่ตู้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พอยาวบ่อยู่ก็หลับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพ่อเพิ่นโทรมากินพี่น้องเพิ่นกำลังสิหลับ พอดีแบตสะแพงเบิดพี่น้อง อ่ะพ่อพี่น้องสะแพงกะ สิได้ขอปิดคลิปเด้อพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้สะแพงกะขอขอบมุกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่งคลิปสะแพง โดยที่บ่ข้ามโฆษณานะพี่น้องเนาะถ้าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้องพี่น้องบ่จบบ่งาม ในคลิปนี้ก็ขอกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะ สะแพงก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้จะมีนะพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้ก็กราบสบายดี